สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับนัตตี้นะคะที่ Channel M and N Ford อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นัตตี้จะพาทุกคนมาพบกับการรีวิวกระบะ Ford Ranger รุ่น Wildtrak นะคะ จะเป็นโมเดลปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เครื่องยนต์จะอยู่ที่ สองพัน ซีซี นะคะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะคะ ในในคันคันสำหรับคันนี้จะเป็นตัว สี่คูณสอง ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ส่วนในตัว สี่คูณสี่ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็สีนะคะที่ต้องเพิ่มราคาจากจากราคาตัวรถอ่าจะเพิ่มอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทก็จะเป็นสีส้มนะคะ แล้วก็ในปีโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด เรามีอุปกรณ์พิเศษเพิ่มขึ้นมาก็คือจะเป็นฝาปิดกระบะท้ายไฟฟ้า ตัวนี้ก็จะเพิ่มราคาจากตัวรถนะคะ ขึ้นมาอีกอยู่ที่ สามหมื่น บาทค่ะ เดี๋ยวนัตตี้จะพาทุกคนนะคะ ไปชมชุดแต่งรอบๆคันของคันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากทางด้านหน้านะคะ ทางด้านหน้าที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ สีดำใหญ่ๆแกร่งๆแบบนี้ ก็คือจะเป็นตัวกันชนหน้าของ Hamer อ่ามาพร้อมกับห่วงลากจูงนะคะ ที่สามารถใช้งานได้จริง เป็นเหล็กที่แข็งแรงมาก ไฟตัดหมอก แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์นะคะ ที่มีมากับตัวกันชนหน้าของโรงงานเลยที่มากับตัวรถเลยนะคะ ก็จะย้ายใส่ขึ้นมาให้กับตัวกันชนของ Hamer ด้วยนะคะ ตรงนี้ สี่ จุดเลยนะคะ ยังคงอยู่เช่นเคยนะคะ แค่เราเปลี่ยนกันชนให้กับลูกค้าแค่นั้นเอง กระจังหน้าที่เห็นตรงนี้นะคะ จะเป็นกระจังหน้าในแบบของ Raptor ตัวหนังสือ Ford ใหญ่ๆนี่เลย สามารถเลือกสีได้เปลี่ยนสีได้ค่ะ ทางด้านบนสกู๊ปใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ จะเรียกว่าสกู๊ปทรงแรดหรือสกู๊ปแรดนั่นเอง คันนี้ก็จัดทำสีเป็นสี two-tone ให้กับลูกค้าเพื่อให้เข้ากันกับสีตัวรถนะคะ เพราะว่าตัวรถจะเป็นสีขาว ก็เลยต้องจัดทำเป็นสี two-tone ให้กับลูกค้า หรือว่าอยากจะได้เป็นสีดำด้านอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถจัดให้ได้เช่นกัน ต่อมากันที่ไฟ ไฟในรุ่น Wildtrak นะคะ จะเป็นไฟในแบบของ Bi แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟ Daytime นะคะ ในส่วนของไฟคันนี้ค่ะ นัตตี้ใส่ลูกเล่นเพิ่มเติมเข้าไปให้กับลูกค้า ก็คือจะเป็นไฟมัดแตงสามขีดตรงนี้นะคะ นี่เลย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูกันว่า ไฟพอใส่เข้าไปแล้วนะคะ ลูกเล่นมันเล่นยังไงได้ มันดูสวยแค่ไหน อ่าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ยิ่งตอนกลางคืนก็คือจะยิ่งยิ่งยิ่งเด่นยิ่งชัดเลยนะคะ ในในในส่วนของตัวไฟ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านข้างต่อกันค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างก็คือในคันนี้นะคะนัตตี้จัดแต่งชุดแต่งจะเรียกว่าชุดแต่ง Wide Body นะคะ ทุกคนถ้าสังเกตเห็นจะเป็นด้านแก้มข้างของตัวรถจะมีขนาดที่ใหญ่ และกว้างขึ้น ก็คือเรียกง่ายๆว่าจะเหมือนในรุ่นของ Ford Raptor กันเลยนะคะ ในตัวของ ชุดแต่ง Wide Body ตัวแก้มข้างใหญ่ๆแบบนี้นะคะ จะมี คิ้ว ล้อมาให้เลย จะเป็นคิ้วล้อแบบเรียบ นะคะ ต่อมากันที่แม็กยาง แม็กยางตัวนี้นะคะ จะเป็นแม็กยางขนาดขอบ สิบหก เป็นแม็กของยี่ห้อซูดเลยนะคะ แล้วก็ยางจะเป็นในตัวยางของยาง bf นั่นเอง ตัวนี้ก็สามารถวิ่งได้ทั้งทางลุยและทางเรียบได้อย่างดีเลยค่ะ ทางด้านข้างของตัวรถนะคะ ทางด้านข้างสติกเกอร์ สามารถเลือกแบบและเลือกลายได้ค่ะ นัตตี้มีลายให้ทุกคนเลือกมากกว่า ยี่สิบ ลายกันเลยทีเดียว หรือนะคะ ท่านใดที่อยากได้สติกเกอร์ในแบบของตัวเอง จะเป็นโลโก้ร้านหรือว่าชื่อนะคะ สามารถแจ้งได้เลย นัตตี้จัดให้ได้นะคะ ในแบบที่ทุกคนต้องการเลย มาต่อกันที่ด้านท้ายกันบ้าง ตัวนี้โป่งนะคะ อ่า ตัวแก้ม แก้มข้างท้ายก็จะโป่งแล้วก็ใหญ่เช่นกันกับทางด้านหน้า มาพร้อมกับคิ้วล้อนะคะ ที่มาในชุดแต่งของ Wide Body เช่นกัน ในส่วนของ roll bar ตัวนี้จะเป็น roll bar เหล็กนะคะของ Hamer มาพร้อมกับไฟส่องกระบะท้ายด้วยเลยนะคะ ก็คือไฟสามารถใช้งานได้จริงนะคะ ส่องกระบะท้ายบางทีเราเกิดได้ใช้งานนะคะ ที่ทางด้านท้ายของตัวรถเราก็สามารถเปิดไฟใช้งานได้เลย มาที่ ตัวฝากระบะท้ายตัวนี้ก็ยังเป็นฝากระบะแบบผ่อนแรงนะคะ มาให้ด้วยสามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายแล้วก็เบาสบายนะคะ ไฟท้ายจะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ จะเป็นไฟท้ายในแบบของรูปตัว C นะคะ ลูกค้าจะสังเกตเห็นสัญลักษณ์ตัว C ตรงนี้ แล้วก็ดำๆใหญ่ๆตรงนี้เลย ที่เห็นอยู่ตรงฝาปิดกระบะท้าย ก็เรียกว่าตัวฝาปิดกระบะท้ายเลยนะคะ สีดำใหญ่ๆอย่างนี้เลยมาพร้อมกับคำว่า Ford แล้วก็โลโก้นะคะที่เป็นโลโก้ อยู่ด้านท้ายมีกล้องมากับโลโก้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ย้ายออกมาใส่ให้ ยังคงอยู่นะคะ ยังคงอยู่เช่นเคย กันชนท้ายก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ สี่ จุด นะคะ เราดูรอบๆคันกันไปแล้วนะคะ จากด้านนอกของตัวรถ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านในของตัวรถกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ พวงมาลัยของเราก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชัน นะคะ อำนวยความสะดวกให้กับ ลูกค้า ตรงนี้จะเป็นปุ่ม Push Start นะคะ ต่อมากันตัวที่หน้าจอ หน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ ขนาด แปด นิ้ว สามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้นะคะ แล้วก็จะมีระบบสั่งงานด้วยเสียงที่เป็นภาษาไทยมาแล้วด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะเป็นประโยชน์มากเลยก็คือจะมีระบบช่วยเหลือ ฉุกเฉิน โทรออกฉุกเฉินอัตโนมัตินะคะ ในกรณีที่รถเกิดอุบัติเหตุ แอร์แบ็กแตก หรือว่าระบบจ่ายน้ำมัน ระบบระบบส่งน้ำมันถูกตัดนะคะ ระบบตัวนี้จะสามารถโทรออกไปที่หน่วยแพทย์ฉุกเฉินที่เบอร์ หนึ่งหกหกเก้า ให้กับลูกค้าด้วยเลยนะคะ แต่ว่าก็คือต้องเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ก่อน อ่า ดูรอบๆภายในกันเนาะ เบาะหนังนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนัง ในแบบ Sport Sport ของ Wildtrak เลย เป็นสีดำด้ายสีส้มมาพร้อมกับ ตัวอักษรปักสีส้มคำว่า Wildtrak นะคะ ตัวนี้ก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ถึง สอง จุดกันเลยทีเดียวนะคะ นี่เลย แล้วก็ตัวช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์นะคะ ในรุ่นของ Wildtrak เนี่ยจะเป็น Air Auto นี่ค่ะ ตัวนี้เลย ปุ่มปรับ Air Auto แยกอิสระซ้ายขวานะคะ บางทีฝั่งคนขับอาจจะร้อน ปรับอุณหภูมิที่ ยี่สิบ ฝั่งผู้โดยสารอาจจะหนาวปรับที่ ยี่สิบห้า ได้เลยนะคะ แล้วก็กระจกมองหลังก็จะเป็นตัดแสงอัตโนมัตินะคะ ด้านบนจะมีช่องเก็บแว่นด้วยค่ะ แล้วก็ทางด้านบนนะคะที่ที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะคะ ในรุ่นของ Wildtrak นะคะ เพดานภายในตัวรถนะคะ จะกุด้วยสีดำอ่า เดี๋ยวเรามาดูกันที่เบาะหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ ตี้พาไปดูที่เบาะหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นผ้ายาง ผ้ายางของ ฟอร์ดแท้เลยนะคะ ผ้ายางศูนย์แท้ๆเลย ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะทำการใส่ให้กับลูกค้า หลังจากที่เราทำการล้างรถแล้วเตรียมส่งมอบแล้วนะคะ ทางด้านท้ายเบาะท้ายนะคะ ตัวรถเราจะมีขนาดค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็ช่องว่างระหว่าง คนขับและก็ผู้โดยสารก็ค่อนข้างกว้างกันเลยทีเดียว มีสิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มเติมขึ้นมาคือตรงนี้ นะคะ จะเป็นช่องเสียบ ไฟ สองร้อยสามสิบ โวลต์ แล้วก็มีช่องเสียบตรงนี้ให้อีก สิบสอง โวลต์นะคะ ตัวนี้ช่องเสียบไฟตัวนี้บางทีลูกค้านะคะ โทรศัพท์แบตหมด โน้ตบุ๊กแบตหมด iPad แบตหมด สามารถเสียบได้เลย ก็พาชมรอบๆตัวรถกันไปแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดอยากได้ชุดแต่งเป็นแบบไหนสามารถแจ้งนัตตี้ได้เลยนะคะ ปรับเปลี่ยนให้ได้ตามความต้องการของลูกค้านะคะ อ่า ตัวนี้จะเป็นสครับเพจกันรอย ด้านข้างนะคะ จะเป็นปุ่มล็อกประตู ด้านข้างก็จะเป็นกรุหนังมาให้เรียบร้อยนะคะ เดินด้ายสีส้มเช่นกัน สวยงามค่ะ ถือว่าสวยงามแล้วก็ Sport Sport แบบลงตัวกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของกุญแจ รถกันดีกว่าค่ะ กุญแจของเราจะเป็นกุญแจ ที่เรียกว่าเป็นกุญแจ keyless อ่า นี่เลยนะคะ ดูใกล้ๆ ตัวนี้นะคะ กุญแจการใช้งาน เดี๋ยวจะล็อกรถให้ลูกค้าดูก่อน อ่ะ อันนี้เราทำการล็อกรถเรียบร้อยแล้วนะคะ การใช้งานของกุญแจ ใช้งานอย่างง่ายดายมากเลย บางทีลูกค้านะคะ ถือของหรือสะพายกระเป๋ากุญแจอยู่ในกระเป๋า หรือว่าพกติดตัว แค่พกกุญแจติดตัวง่ายๆเลยนะคะ จะทำการปลดล็อกตัวรถ แค่สวมมือลงไป อ่ะ ง่ายนิดเดียวนะคะ เปิดประตู สังเกตเห็นว่าจะเปิด ได้เลยนะคะ เนาะ ส่วนจะทำการล็อกตัวรถนะคะ สัมผัสง่ายๆ ตรงมือจับนิดเดียวเองค่ะ อ่ะ ก็จะทำการล็อกรถแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ บางที ลูกค้าผู้หญิงใช้รถคนเดียว จอดรถในที่มืดในที่เปี่ยวหรือบนห้างที่ที่ที่ลับตาคนนะคะ ปลดล็อกรถกดครั้งเดียว จะเปิดเฉพาะฝั่งคนขับเท่านั้นค่ะ อ่ะ รอบๆสามประตูสามบานที่เหลือจะไม่มีใครสามารถมาเปิดประตูรถเราได้ตัวนี้ก็ช่วย safety สำหรับลูกค้าที่บางทีเดินทางไปไหนคนเดียวนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยเพิ่มขึ้นมาด้วย ก็ได้รับชมนะคะ รีวิวของกระบะ Ford Ranger Wildtrak รอบๆคันกันไปแล้วนะคะนัตตี้ก็พาชม ในตัวของชุดแต่ง ไปแล้ว ลูกค้าท่านใดที่สนใจในเรื่องของแคมเปญโปรโมชั่นนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือเน้นในเรื่องของส่วนลด ลูกค้าบางท่านอาจจะใช้รถโดยที่ไม่ได้อยากได้ชุดแต่งตัวนี้นัตตี้ก็สามารถจัดให้ได้เช่นกันค่ะนะคะ หรือว่าอยากได้ชุดแต่งเป็นในแบบไหนนะคะ ขอให้แค่ทักมาคุยกันนะคะนัตตี้สามารถจัดให้ได้ในทุกรูปแบบเลยนะคะ ลูกค้าสามารถ เลือกแบบของการจัดแต่งตามใจของลูกค้านัตตี้จัดให้ได้หมดค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe เอ็ม แอนด์ เอ็น Ford Channel ไว้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านัตตี้จะมารีวิวในตัวของชุดแต่งรุ่นไหนให้ได้รับชมกันอีกนะคะ กดติดตามไว้เลยค่ะ วันนี้ก็ขออนุญาต ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ